ดีจริงที่นินจามาทำความสะอาดที่นี่ในห้องมายากลแห่งความลับของผมกลับให้นินจา ขอไม้กวาดหน่อยสิ เราร่ายเวทมนต์กับไม้กวาดก็ได้นะนินจาดูให้ดีๆนะระวังนะ1 2 3นี่เป็นไงบ้าง เอางี้นายไปพักกันไป เพราะผมจะบอกคนนี้ทุกคนที่ดูเท่านั้นนะครับ คนนี้เห็นแล้วดูยากมากเหมือนกับถูกเสกเลยสินะ แต่สิ่งที่เราต้องใช้ก็แค่ไม้กวาดธรรมดาอันหนึ่งเท่านั้นเคล็ดลับสำคัญอยู่ข้างล่างนี่มันจะต้องมีขนแปรงแบบนี้เท่านั้นนะครับเอาละครับเคล็ดลับคือ เราต้องตั้งไม้กวาดบนพื้นข้างหน้าเราและผลักให้ไปข้างหน้าเล็กน้อย ถ้ามองจากข้างหลังจะเห็นว่าไม้กวาดถูกกดให้แบนจากนั้นเราต้องปล่อยเล็กน้อยแล้วก็ประคองไว้ให้ไม้กวาดทรงตัวได้อาจต้องใช้เวลาบ้างแต่ถ้าฝึกให้ดีๆก็จะทำได้เร็วขึ้นทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับนี่ครับเอาละได้แล้วครับ